สวัสดีค่ะ อายนะคะ กลับมาอีกแล้ว ขอโทษที่หายไปเออสองอาทิตย์ เพราะว่าเออมีภารกิจมากมายที่ต้องทำเลย มีงานอีเวนต์ต่างๆเข้ามา แล้วก็ไหนจะสอบ final อีกเนาะ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้อายกลับมาแล้วค่ะ กับ topic การ relearning ของโรค Focal Dystonia ค่ะ ไปติดตามกันเลย โอเค ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ่อการ relearning เนี่ย ก็คือการ relearning แบบ basic เลยเนาะ ตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อดีไซน์ยังไงให้มันเสียงเพราะหรือว่า ก็คือพูดง่ายๆ จากเล่ม Pumping Nylon ละกัน เราก็ไปเอามาจากเล่มพวกนั้นแหละ แต่ว่าสำหรับโรค Focal Dystonia นะคะ มันแตกต่างออกไปมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่การที่เราใช้หนังสือ Pumping Nylon แต่มันคือการหลอกสมองจริงๆ อย่างเช่น อ่ะไอจะพูดทีละขั้นนะ เอาขั้นแรกก่อน ตอนแรก ก็คือเราอาจจะ relearning โดยการที่ไม่ใช้อุปกรณ์ไม่มีอะไรเลย ก็คือเราเนี่ยเล่นสายเปล่าไปเนาะ สมมติเล่นกีตาร์อยู่เนาะ ไอก็สมมติอะเล่นกีตาร์อยู่ เสร็จแล้วเวลาไอเล่นเนี่ย ไอก็จะใช้ข้อนี้นะคะ ในการดีดแบบนี้ M I M I M I หรือว่า M M I M A เออ I M A I M A ก็คือเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คืออันเนี้ยคือไอเล่นปกติ แต่ว่าพอ I relearning ของ Focal Dystonia เนี่ย ไออาจจะใช้ข้อกลางเนี่ยสามสามนิ้วเนี่ย หรือว่ารวมทั้งนิ้ว P ด้วยก็ได้ ใช้ข้อกลาง ใช้ข้อกลางแทนในการเล่น มันก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ไหม I M A I M A ย้ำอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ดีดสายเปล่าไปเรื่อยๆ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ มันยังมีอีกหลายวิธี ก็คือแบบเหมือนทำอะไรที่เราไม่เคยทำอะค่ะ ก็คืออย่างเช่นขยับแขนก็ได้เวลาดีดแล้วแบบเอ่อใช้แขนในการช่วย อันนี้อาจารย์นายก็อาจารย์นายก็เคยใช้วิธีนี้เหมือนกัน เขาบอกว่าอันนี้ก็ work แต่ว่ามันจะ work กับบางคนนะคะ ก็ต้องลองลองลองทำดูเนาะ แล้วก็พวกนี้มันต้อง take time มันรีบไม่ได้อะก็อย่างที่ว่า ซึ่งถ้าทุกคนอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร การใช้การใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการเล่นอะนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูของเดวิดไลสเนอร์ได้ เขาสอนแบบ คือเขามีหนังสือเลยแหละ จริงๆหาในเน็ตอะไรเงี้ยก็เจอ หรือว่าทุกคนจะสั่งซื้อหนังสือของเขาก็ได้ หรือไปฟังบทความของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอธิบายไว้อย่างชัดเจน ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนั้นที่เป็นการ relearning และ relearning แบบ basic ของเราของโรค Focal Dystonia ไม่ใช่แบบปกตินะ ให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็แยกแยกแยกออกมา แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเครียด แล้วก็ยิ่งถ้าเราเครียดเนี่ยก็คือ พอเราเครียดปุ๊บก็คือ bye bye เลย ทุกอย่างที่เราทำมาสะสมมาก็คือ ลาก่อย อะไรแบบนั้น ก็ทำไปเรื่อยๆ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ก็คืออันเนี้ยอายไป อายไปปรึกษาอาจารย์อายมา ก็คือ Aj. Worakarn เนาะที่อายให้เครดิตเขาไว้ข้างล่าง ก็คือเขาเขาเขาไป อืมเขาไป เขาเรียกว่าอะไรน่าจะบำบัดนะ เขาไปบำบัด ที่ สเปนนะคะ เสร็จแล้ว มันก็จะมี เอ่อ คุณหมอเนี่ยก็จะให้เหมือนกับแบบฝึกหัดนะคะออกมาให้เขา แบบประมาณนี้ เนี่ย หลายอันเลย ก็คือ เยอะแยะมากมาย ใช่ค่ะ ก็ประมาณนั้น ทีนี้มันก็จะแบบ แล้วก็ทุกคนอาจจะงงใช่ไหม สัญลักษณ์มันคืออะไรอะไรเงี้ย วันนี้ไอจะมาอธิบายคร่าวๆแล้วกัน ไอจะมาอธิบายอ่า มันเหมือนคล้ายๆเกมหลอกสมองค่ะ มันไม่ใช่แค่นักกีตาร์ทำได้นะ อันนี้แบบ เอ่อ ถ้าเกิด เครื่องดนตรีอื่นเป็นอ่ะ ก็สามารถเอาเอาไปประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็ ลองทำกันดู ไอจะอธิบายแบบช้าๆเนาะ อาจจะ งงก็คอมเมนต์ถามกันได้ <laughs> ก็คือ เราจะดีดสายเปล่ากันนะคะ เราจะไม่ เราจะไม่ เอ่อ ไม่ ไม่ใช้ ไม่ใช้มือข้างที่ไม่เป็นเลย มือข้างที่ไม่เป็นเนี่ย เราจะ เราจะให้เขาพักเลยอะ เราจะใช้มือข้างที่เป็น เป็น Focal Dystonia ที่เรามีอาการเนาะ แล้วมันจะเป็นเกม คล้ายๆกับเกม ก็คือไอจะโชว์โน้ต rhythm ให้ดูก่อน ตรงนี้ อันนี้คือโน้ต rhythm นะคะ แล้วก็ พอมีโน้ต rhythm เนี่ย แล้วมันก็จะมีอันนี้ นี่ ทุกคนก็จะสงสัยว่ามันคืออะไร eyes แล้วก็ L R B อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ทุกคนก็จะสงสัย ซึ่ง I จะมาอธิบายนะคะ เอ่อ eyes ก็คือตามชื่อมันตามความหมายมันก็แปลว่าตานะคะ ก็คือ เราจะกระพริบตาค่ะ L ก็คือข้างซ้าย R ก็คือข้างขวา ส่วน B ก็คือ both กระพริบตาสองข้างแบบนี้ พร้อมกัน อ่า ส่วน rhythm เนี่ย ไอ ไอได้ใส่ไว้แล้ว เห็นไหมที่มันเป็น R R L อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตารางเนี้ยคือคือตารางที่ให้ดูเมื่อกี้ มัน มันอาจจะแบบ advance ไปหน่อยเนาะ เมื่อกี้เราเราเพิ่งเราก็เพิ่งรู้ด้วยกันเนาะ เพราะฉะนั้นไอก็ไอก็เลยเอามาเขียนใส่เองเลย ให้มันง่ายๆก่อน แล้วเราก็มาทำพร้อมๆกันนะคะ ก็คือ ตัวอย่างช้าๆ แต่ว่า point ของมันเนี่ย point ของอันนี้อ่ะก็คือ เราจะโฟกัสที่ เอ่อการกระพริบตาเท่านั้นนะคะ เราจะไม่โฟกัสที่ การเล่นกีตาร์ หรือว่าการเล่นเครื่องดนตรีของเรา เราจะโฟกัสที่การ เหมือนสมมุติเราดูหนังไปด้วย แล้วเราโฟกัสกับหนังอะแต่ว่ามือเราเล่นกีตาร์ไปอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็คือเราจะโฟกัสที่เกม เราจะไม่โฟกัสที่มือที่เราเล่น แต่ว่าในที่นี้อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้เล่นกีตาร์นะคะ อาจจะปรบมือ แต่ว่าอาจจะกระพริบตา สองข้างนี้ ให้เหมือนกับอันนี้ที่ไอโชว์ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ โอเค ไอก็จะมาเล่นตัวอย่างให้ดูเนาะ ขออนุญาตเปิดโพย ดูโพยตรงนี้นิดนึง ตาอาจจะไม่ได้มองกล้องว่าจำ rhythm ไม่ได้นะคะ แต่ว่าไอจะขอเปิด metronome ไปด้วย เพื่อความชัวร์ว่าแบบเราเล่นตาม จังหวะเป๊ะๆอะไรอย่างนี้ ไอจะเปิดอยู่ที่ สี่สี่นะคะ ห้าสิบ บี พี เอ็ม มา เรามาลองเล่นกันเลย โอ้ย ผมปิดตา หนึ่ง สอง พร้อม ไป สาม สี่ ประมาณนี้ ทุกคนพอจะเข้าใจกันไหมคะ ก็คือจริงๆ ถ้าเกิดทุกคนคล่องแล้วนะ อันนี้คือไอ ไอประยุกต์ใช้เองนะ เพราะว่ามันจริงๆอะถ้าไปดูตามในตารางที่ไอ เดี๋ยวไอจะเอาเอารูปแปะไว้ให้ละกัน เผื่อทุกคนแบบอยากอยากอยากฝึกกันแล้วเนาะ แต่ว่าคือในตารางเนี่ยคือมันยากมาก ไอรู้สึกว่าเออไอขอยกตัวอย่างสักบรรทัดหนึ่งละกัน แล้วก็เปลี่ยนห้องที่สี่ห้องสุดท้ายเนี่ยให้เป็นตัวกลม ก็จะได้เล่นง่ายขึ้นแล้วไอก็เขียนขึ้นมาเองเลยว่าเอออันนี้จะปรบมือ จะ หลับตาข้างไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยไอก็จะกำหนดขึ้นมาเองเลยเพื่อความง่ายในตอนแรก แต่ว่าพอเราพอเราเล่น advance ขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถ ลองลองลองเล่นตามในเอ่อ ในที่หมอเขาให้มาได้เลยอะ ที่ไอเอาให้ดูอะตอนแรกอะนั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนั้น อันนี้คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ไอทำให้ดูค่ะ โอเค ไอว่าทุกคนก็คงเข้าใจว่าการ relearning ของโรค Focal Dystonia เนี่ย มันเป็นยังไงแล้วเนาะ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ ก็คอมเมนต์ถามที่ข้างล่างก็ได้เลย เอ่อ ก็สิ่งสำคัญนะคะ ที่เราต้องโฟกัสที่สุด สิ่งสำคัญที่สุด ที่สุดเลยก็คือ โฟกัสที่เกมนะคะ การกระพริบตาเนี่ย การกระพริบตาเนี่ย หรือว่าง่ายๆ ถ้าทุกคนไม่อยากแบบกระพริบตาอะไรอย่างเงี้ย ไอว่านะ แบบเหมือนดูหนังดูละครดูอะไรไปก็ได้ แต่ว่ามือก็เล่นกีตาร์ไปอาจคืออาจจะใช้ อ่าพวกอุปกรณ์เอ่ออยู่ไหนนะไอไม่ได้เตรียมมา อุปกรณ์ที่ที่ตอนแรกอะที่ไอเอาให้ดูเนาะอุปกรณ์ใช้อุปกรณ์บำบัดก็ได้ หรือไม่ใช้ก็ได้ ก็ลองเล่นดูให้ความสนใจเนี่ย ไปอยู่ที่สิ่งอื่น ไม่ใช่ มือมือที่เราเล่นอยู่ โอเคเนาะทุกคนคงเข้าใจตรงนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ ไม่ควรจะ เล่นกันติดต่อกันเป็นนานๆ คืออาจจะฝึกไปสักสมมติวันหนึ่งเนี่ยสักสิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบนาทีก็พอมั้งไงว่านะ เพราะว่ามันมันมันแบบ อืม มันก็คือการฝึกอะเหมือน warm up อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เราก็ไอก็เข้าใจเนาะว่าเราต้องไปเล่นเพลงนู้นเพลงนี้เราก็มีอะไรที่ต้องทำออกงานอีเวนต์อะไรต่างๆ ก็คือ ถ้าทุกคนสงสัยอะไรเนี่ยก็ ถามอายมาได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะก็คืออย่าเครียดค่ะ ก็คือแบบเหมือน อายอะคุยกับ Aj. Worakarn เนาะอาจารย์คนนี้แหละที่ให้อายมาทำแบบฝึกหัดเนี่ย ก็คือเขาบอกว่า เขาอะ ตอนนั้นอะเขาเหมือนแบบเขาเหมือนเกือบหายเลยเนาะอันนี้เป็นเคสตัวอย่าง ก็คือเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นค่ะ ก็คือ relearning นี่แหละ เขา ยังไงล่ะ เขาใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ใช้ทั้งแขนนะคะเวลาเล่นอะยังไงไม่รู้แหละ แต่ว่าคือหายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยโรคเนี้ยโรค Focal Dystonia เนี่ยหายไป แล้วเขาก็มีเหมือนเหมือนมีอีเวนต์เข้ามาค่ะ แบบสี่ห้างานแบบโชว์ต้องโชว์ต้องไปเล่นที่นู่นที่นี่อะไรแบบเนี้ย แต่ทีนี้พอ พอเรา ยังไงล่ะ พอเราคาดหวังอะเนาะเราเครียดอะแบบ เอ้ย เราหายแล้วอะ เราก็จะไปเล่นคอนเสิร์ตด้วย เราต้องเล่นได้ดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอขึ้นไปมันก็จะมีความตื่นเต้นเนาะ เป็นความตื่นเต้นความเครียดอะไรเงี้ย ทีนี้พอเอาจริง ๆ อาจารย์บอกว่าวันสองวันก่อนขึ้นน่ะ คือมืออาจารย์กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ กลับมาเป็นโรค Focal Dystonia เนี่ยเหมือนเดิม ก็คือ อาจารย์เขาต้องไป ฝึกใหม่ ฝึกนิ้วใหม่ หาลายนิ้วใหม่ทั้งหมดเลย fingering มือขวาใหม่ทั้งหมดเลย ก็คือสรุปว่ากลับมาเป็นอีกรอบ จนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ แล้วก็อาจารย์อีกคนนึงเนาะก็ Aj. Rit ล่ะค่ะ ก็คือเขาเล่นเปียโนเนาะเขาก็ไปแข่งไปอะไร ตอนแรกเขาก็คงมีความสุขอะไรเงี้ย ทีนี้พอพอเข้ารอบลึกๆไอก็เข้าใจแหละ เพราะว่าไอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบแข่งมานานอะเนาะ ทีนี้พอไปแข่งปุ๊บพอแบบ เอ้ย เราเข้ารอบลึกๆแล้วอะ แบบ มันก็ต้องหวังหน่อยแหละ สักสักหนึ่งหนึ่งสองสามอะต้องได้อะอะไรเงี้ย ทีนี้มันก็จะเกิดความคาดหวังแล้วก็ความเครียด สุดท้ายทำให้มือของเราเนี่ยมัน มันมันเกร็งเองอะค่ะ เพราะว่าเหมือนแค่สมมติเราเป็นอย่างเงี้ย เราเล่นอันเนี้ยมานานมากใช่ไหมคะ เราเป็นโรคนี้มานานมาก แต่ว่าเราเพิ่งมา relearning เนี่ย ได้ประมาณปีสองปีสามปี แต่เราเล่นกีตาร์อย่างนี้มาทั้งหมดประมาณสิบปีแบบเนี้ย ก็คือมันมันยาก ที่สมองมันจะปรับตัวได้ทันนะคะ ก็คืออะไรที่นานกว่ามันก็ มันก็ยังคงอยู่เนาะ มันเป็นนิสัยที่แบบขัดเอาออกยากอะประมาณนั้นอะ ไอ้ก็คิดว่าอย่างนั้น ทุกคนก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆทีละนิดนะคะ ก็คือฝึกเนี้ยวนไปวนไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนั้น ถ้าเกิดจะให้ยกตัวอย่างเยอะกว่านี้ก็อาจจะเยอะเกินไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ อยากให้ทุกคน ระวังตัวด้วยนะคะ แบบช่วงนี้ก็เปิดประเทศแล้วเนาะ ก็ใส่แมสใส่อะไรกันดูแลกันให้มากกว่าปกติเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ